ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน บาร์บี้ชิสา Channel นะคะ แล้วคุณก็อยู่ในช่วงเทพธิดาบาร์บี้นะคะ วันนี้นะคะบี้ก็จะมาดูดวงความรักของชาวธาตุไฟนะคะธาตุไฟมีราศีเมษสิงห์ธนูนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มั่นใจว่าเมษสิงห์ธนูนะ มีวันที่เท่าไหร่บ้างก็สามารถที่จะเลื่อนไปดูด้านล่างนะคะบี้ทิ้งรายละเอียดไว้ที่ช่อง description นะคะ การอ่านนะอีกเช่นเคยเป็นการอ่านทั่วไปจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เรื่องราวสลับกันไปนะคะ ก็อย่าเพิ่งใส่ใจจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวนะคะสำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ด้านล่างนะคะ มาสอบถามรายละเอียดกันได้อยากให้พี่เปิดไพ่แบบใน YouTube พื้นดวงนะคะ10ใบขยายอีก10ใบหรือว่า มีคำถามเฉพาะเจาะจงนะคะ ก็สามารถที่จะแอดไลน์มาสอบถามกันก่อนได้นะคะ โอเคค่ะ ความรักธาตุไฟเป็นทุกๆสถานะเลยนะคะ ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ ขอพลังงานไพ่ความรักชาวธาตุไฟหน่อยจ้ะ ไพ่ใบแรกนะคะ Knight of Pentacles ค่ะ ใบที่สอง The Moon Page of Pentacles Knight of Wands แปดไม้เท้าค่ะ Ace of Wands ไพ่ อัศวินถือดาบค่ะ Four of Pentacles ค่ะ Five of Pentacles ค่ะ จบด้วยไพ่ Judgment ค่ะ เรามาดูไพ่ขยายอีก10ใบนะคะ เดี๋ยวบี้ขยับแป๊บ ขอไพ่ขยายหน่อยค่ะ 9ถ้วยค่ะ 3ดาบค่ะ Two of Pentacles ค่ะ Five of Cups ค่ะ 2ถ้วยค่ะ เพจไม้เท้านะคะ ไพ่10ดาบค่ะ 10เหรียญค่ะ 9ดาบนะคะ จบด้วยไพ่ Four of Pentacles นะคะ ไพ่4เหรียญ เรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง ความรัก ของชาว ธาตุไฟ ธาตุไฟ มีโอกาสนะคะ อันนี้สำหรับบางคู่เท่านั้นนะ สิ่งที่พี่เห็นปัญหา สำหรับบางคู่เท่านั้นที่ เลิกลาหรือว่าเป็นโสดนะคะ เป็นโสดเพราะว่าความสบายใจนะคะ อยู่กับคนรักเนี่ย นะคะ ในอดีตที่ผ่านมารู้สึกว่ามันเครียด มันไม่มีความสุข นะคะ มันมีความรู้สึกเจ็บปวด นอนฝันร้าย รู้สึก มันไม่เฮลตี้เลยในความสัมพันธ์นี้นะคะ มีโอกาสที่ชาวธาตุไฟอ่ะจะได้ตัดสินใจที่จะเป็นโสด แล้วก็ได้เจอสิ่งใหม่ๆที่เข้ามานะคะ หรือว่าจะได้ทำอะไรใหม่ๆ ได้เริ่มต้นสิ่งใหม่นะ มันอยู่ไพ่ในแนวโน้มในอนาคต แต่มองว่า ชาวธาตุไฟคุณเจอปัญหาที่มันหนักมาอยู่พอสมควรแล้ว คุณพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นะคะ ครั้งนี้ให้มันไปรอดไปดีอะไรอย่างเงี้ย ส่วนคนรักของคุณหรอ คนรักของคุณเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เป็นคนที่ เห็นแก่ตัวก็ว่าได้ เป็นคนที่แบบ ทำอะไรตามที่ตัวเองสบายใจ แล้วก็ เขา รู้สึกว่า เขาไม่ได้แคร์คุณขนาดนั้น แต่ว่าเขาแคร์ว่าเขาอ่ะจะ อยู่ยังไง เขาจะมีชีวิตที่ดียังไง คือบี้มองว่ามันเป็นเรื่องของรักสามเศร้าก็มีส่วนนะคะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นตัวเป็นตน น่าจะเป็นความแบบ คุยขำๆมาความ friendly ความอะไรอย่างเงี้ย ส่วนชาวธาตุไฟน่ะเหรอ ชาวธาตุไฟเป็นคนที่รักจริง เรื่องเราสลับกันก็ได้นะคะ แล้วก็ ไม่ชอบอ่ะ ไม่ชอบที่จะรับรู้นิดหน่อย ก็เป็นคนที่เซนซิทีฟมากๆเลยนะคะ รู้แล้วก็เครียด แล้วก็มาทะเลาะกันอะไรประมาณเนี้ย แต่คือ คนคนนั้นเขาก็ยังทำอยู่ วิมองว่าเขาก็ต่อให้คุณทะเลาะกัน คุณรู้สึกเจ็บแค่ไหน เขาก็ไม่ได้รู้สึกแบบเดือดเนื้อร้อนใจอะไร วิมองว่าชาวธาตุไฟคุณทนมาสักระยะหนึ่งแล้ว จนรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้ววะ ที่ผ่านมาทำไมถึงแบบเห็นแก่ตัวได้ขนาดนี้ ทำไมถึงไม่แคร์ความรู้สึกกันเลยนะคะ แต่ก็มองว่ามันเป็น นิสัยของเขาอะบี้ไม่ได้มองว่าเขามีเป็นตัวเป็นตนแต่เขาแบบเป็นคนไม่ชอบ อาจจะไม่ค่อยชอบรายงานเท่าไหร่ไม่ชอบให้มายุ่งโทรศัพท์ของเขาไม่ชอบอะไรแบบเนี้ยส่วนชาวธาตุไฟก็อยากจะแบบถ้าเป็นแฟนก็อยากที่จะรับรู้เรื่องราวของเขาอยากที่จะแบบทำไมแบบบางคนเนี่ยไม่เปิดสาธารณะทำไมถึงไม่แบบยอมทำนู่นทำนี่เพื่อฉันส่วนอีกฝ่ายนึงก็รู้สึกแบบทำไมต้องทำอ่ะมันเป็นประเภทที่แบบว่า ใครทนได้ก็อยู่ใครทนไม่ได้ก็ไปสิอะไรประมาณเนี้ยคือดูไม่ได้แคร์อะไรขนาดนั้นเท่าไหร่ไม่แคร์สื่อเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะสำหรับคู่รักของคุณแล้วคุณก็รู้สึกน้อยอกน้อยใจว่า มันคบกันไปมันก็มีแต่ความระแวงนะบางทีใน Facebook Instagram หรือว่าใน LINE อะไรแบบเนี้ยดูเป็นคนแบบลึกลับไม่ได้ขึ้นสถานะหรือว่า ดู เหมือนกับ ตอบกลับทุกคนเลยที่เข้ามาเม้นอะไรอย่างเงี้ยตอบกลับทุกคนเลยดู friendly ดูไม่รู้เลยว่าใครกันแน่ที่เป็นกิ๊กอะไรแบบเนี้ย เป็น feel นั้นนะคะ แล้วคือบวกกับเขาธาตุไฟคุณแบบขี้หึงอยู่แล้วด้วยแล้วมันน่าจะเคยมีเหตุการณ์ที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วอะไรประมาณนี้มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกแบบความไว้ใจมันไม่ได้กลับมา 100% นะเหมือนเดิมลองดูไพ่แนะนำหน่อยนะคะ ไพ่ตัวตนของเขาก่อนเนาะ ตัวตนของคนรักของคุณคนที่คุณดีลไว้เป็นยังไงบ้าง ไพ่ Four of Pentacles ค่ะ Hermit หวงแหนสเปซสุดๆเวลาที่แบบคุณไปยุ่งกับเขานะแบบยุ่งไม่ได้แตะไม่ได้เลยนะถ้าไปยุ่งปุ๊บคือหัวร้อนทันทีทะเลาะทันทีนะคะถ้าเวลาแม้กระทั่งจับได้ว่าเขามีคนอื่น หรือว่าจับได้ว่าเขาคุยกับคนอื่นคือเข้าใจไหมว่าเขาเป็นคนผิดอ่ะเขาก็สามารถที่จะทำให้คุณกลายเป็นคนผิดได้อ่ะจริงๆนะสิ่งที่บี้เห็นในหน้าไพ่คือคุณกลับกลายเป็นคนผิดเองเขาก็จะหาว่าคุณมาจุนจานเขามาหาเรื่องเขานู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ยแต่บอกเลยว่าคนคนนี้ถ้าหากว่าจับไม่ได้แบบ คาหนังคาเขาหรือหลักฐานอะไรขนาดนั้นอ่ะคุณจะกลายเป็นคนที่แบบ งี่เง่าไม่ดีไปเลยนะ จะบอกไว้ก่อนนะคะถ้าคิดจะจับได้เนี่ยต้องจับให้ได้ยังคาหนังคาเขานะ จับได้แบบ เห็นเลยอะแบบรู้เลยอะประมาณนั้นอะถึงจะกระจ่างถึงจะยอมรับความจริงไม่งั้นเขาจะไม่ยอมรับความจริงนะคะทุกครั้งที่เหมือนแบบเราระแวงเราอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะหาว่าเราระแวงมากเกินไปหัวร้อนขึ้นมาทันทีเลยอะไรประมาณเนี้ยกับแทนที่ตัวเองเป็นคนผิดกลับกลายว่าอ้าวกูเป็นคนผิดซะงั้นอะไรประมาณนี้นะคะ ได้นะคะให้ระวังจุดนี้ด้วย ก็ไม่แน่ไม่นอนดีก็ดีได้พักนึงอะบอกแล้ว เขาค่อนข้างห่วงสเปซมาก เขาไม่ให้คุณแตะโทรศัพท์ไม่ให้คุณยุ่งอะไรมากเลยนะคะ เราดูไพ่แนะนำหน่อยนะ ไพ่แนะนำ พี่มองว่าคุณก็ไม่ได้เลิกกันนะใน episode นี้ ก็ไม่ได้เลิกไม่ได้อะไร ก็ยังไปต่อ จริงๆคุณก็น่าจะจับได้หลายครั้งแหละว่าเขาแบบโกหกชอบทำอะไรลับหลังหรือว่า มี อะไรแบบเนี้ย แต่ว่าอยู่กันไปก็ น่าจะด้วยความผูกพันแล้วก็ด้วยความที่แบบอยู่กันมานานแล้วครอบครัวต่างฝ่ายต่างรับรู้หรือว่าซื้อพวกสินทรัพย์บางคนแต่งงานกันแล้วอะไรประมาณนี้ร่วมกัน นะคะ สิ่งที่ธาตุไฟรู้สึกก็รู้สึกว่ามันก็ต้องทนใน episode นี้ทนเพื่อ ลูกทนเพราะว่าแต่งงานกันแล้วกลัวอายหรือว่าซื้อสินทรัพย์ร่วมกันคือหลายๆอย่างมันรายละเอียดอ่อนมันเยอะ แล้วคนคนนี้โกหกบ่อยมากๆนะจนไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะ จนแบบ เอือมละอาแล้ว แต่พี่มองว่ายังไงมันก็ตัดกันไม่ขาดอยู่ดีอ่ะมันก็เป็นเรื่องปกติของธาตุไฟนะ ตัดกันไม่ขาดก็ยังคง ให้อภัยอยู่อย่างนั้นถึงแม้ว่าจะเจ็บปวดก็ตามแต่ ดูให้แนะนำเพิ่มเติมค่ะ The Moon แปดดาบไพ่Wheel of Fortune เหมือนเพลงลงใจเลยอะเจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทน บางทีก็ปล่อยวางได้ บางทีก็คือรู้สึกแบบ ก็ยังเป็นห่วงอะคือวิรู้สึกว่าชาวธาตุไฟคุณเป็นห่วงเขาอะยังรู้สึกเป็นห่วง อยู่ ถึงแม้ว่าเขาจะ เบี้ยกับคุณ ถึงเขาจะทำเลวทำร้ายอะไรกับคุณก็แล้วแต่ แต่คุณรู้สึกว่าคุณเป็นห่วงเขา แล้วก็ยังคงมีความรู้สึกดีๆอยู่ แล้วมันก็ตัดขาดกันไม่ได้นะคะ ด้วยความผูกพันและอะไรหลายๆอย่าง ก็ต้องยอมเจ็บไปทั้งหัวใจอย่างนั้นนะคะ ก็ถ้าหากว่าเลือกที่จะอยู่ก็ต้องยอมรับให้ได้แล้วแหละนะคะ เพราะว่าเขาคงเปลี่ยนตัวเองไม่ได้หรอก นะ เพราะว่านิสัยเขาเป็นคนขี้โกหกนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคู่นะ มันเป็นการแบบ general นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใน episode หน้าค่ะ บ๊ายบาย